มาพี่น้องมา คำใหญ่เนี่ย นำ อืม อืมพอแล้วมันแซ่บพี่น้องแซ่บ สูตรพ่อน้องออมไม่ได้ปรุง เพื่อเดียว สดเอาคำนี้ ตำมะขามน้อย สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องมา มื้อนี้พ่อน้องออมพาพี่น้องตำมะขาม ตำมะขามอ่อน คืออยากตำมะขามพี่น้อง ตำมะขามอ่อนกับบรรยากาศ ร้อนๆ พ่อน้องออมตำพริกกันแป๊บนึง ใจเย็น เอานี่ ใส่พริกแห้งพร้อม ใส่พริกไอ้ ผงพร้อมมัน นี่ ถุงละสิบห้าบาทพี่น้องนี่มะขาม คืออยากบ่ได้ไปเอาบ้านพี่ชายเลย เอาหนีไปก่อน เอาใส่ไปหน่อย เห็นบ่เนาะนะพี่น้องนะ บ่เห็นเดี๋ยวขอโทษขออภัยเด้อมันไกล ตากล้องบ่อยู่มัน ตากล้องไปเฮ็ดงาน เอานี่มะขาม มะขามน้อยใส่ลงไปโอ้มือตกก็ตกไปโอ้โป่งลงอีก ตำ ตำตะวันพี่น้อง ตำแค่ตำซื่อๆน้ำลายแตกพอแห้งไหม ชั่วที กินก็ว่าตอน เอาพี่น้องนี่ ตำมะขาม โอ้น้ำลายแตกพี่น้องเลยแต่ว่าตำแล้วน้ำลายแตกนะ คุณลองคนมากินแบบเขาเลยพี่น้องนี่ตำขาม ข้าวเหนียวจ้ำตรงน้อยเอ้ย เข้ากันไปยัง อืม เอาฉันมีเอาละมีเขียวไว้ดอก ยำเอา ใส่หอมแดงกับตะไคร้ลงไปพร้อมสูตรพ่อน้องออม ตามด้วย นี่จี ของแท้ ใส่ไป ตอนน่ะ บ่ได้สดตัว อืม ใส่ปลาร้าขวดพร้อม อืมมีเค็มผด มีเค็มมีแก่ยากพี่น้อง น้ำตาล น้ำตาลทราย พริกผงใส่ลงไปอีกเพิ่มความเผ็ด โอ้น้ำปลานี่เพราะว่ามันทันใส่ดอกยามมันเค็มหลาย นัวบาดนี่ ยังไง ตำบักขาม ใส่ตะไคร้หอมหอมแดงพร้อม อืม หอมแล้วหอมแล้ว อืมเบิ่งเปียงพี่น้องเอ้ย แซ่บๆไงพ่อน้องออมเด้อทุกหม่องทุกบ่อนก็ได้ อืม แซ่บๆเห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ อืม ก็ติดกินซื่อๆขนคิงลุกพี่น้องเอ้ย เอาพ่อน้องออมสิให้เบิ่งคำยังไงรส มันจังถึงมันแซ่บนำ อืม อืม ไปแล้วมันแซ่บพี่น้องไป คักแล้วบ่เอา ตำมะขาม อืมฟังแต่เสียงขูดครก ว่าเพื่อนเลี้ยงเป็ดเนี่ยบ่ต้องพูดถึงพี่น้องเอ้ย เอาไปคักๆรถ นี่ เรียบร้อย สวัสดีครับเรียบร้อยครับพี่น้องนะ นี่ ตำขาม แซ่บๆกันพ่อน้องออมพูน สุดยอดแก้แดด ใส่ต้นปลาแดกพร้อม มาพี่น้องมา ทำยังไงเนี่ย นำ อืม อืม มาแล้วมันแซ่บพี่น้องแซ่บ สูตรพ่อน้องออมไม่ได้ปรุง เที่ยวเดียว เมื่อพ่อน้องออมกะเอา ใส่แต่ไข่พร้อมหอมหอม การปลาแดกก่อน อืม สดเอาทำนี้ ตำมะขามหน่อย อืม ไม่เอาผักอ่ะ มันเหี่ยว มันเหลือแล้วเพราะอ่อมเสียดาย อืม ตำแก้แดด แดดฮ้อนโพด คือจะส้มมา อืม อืมอืม วางสั่นสี่ซะเนาะอืม สี่ตัวก่อน อืม อืม แซ่บ ปลาแดกปลากระเดือด สุดยอดเลย แซ่บ อืม ส้มๆหวานๆ หอมกลิ่นตะไคร้ กลิ่นหอมแดง อืม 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 แซ่บ อืม เจี๊ยควกอืม สุดยอด ปลาร้าก็นัวนัวพี่น้องเลย อืม เอา อืมมีกลิ่นมันแซ่บด้วยนะ ว่าสิเซาก็ แซ่บไปนะ อืม อืมเอาละ ตำมะขาม ใส่ ข่าตะไคร้ เฮ้ยบ่แม่นเดี๋ยวข่าบ่ได้ใส่ตะไคร้ใส่หอมแดง จั่งซี้เลย เอาพี่น้อง พ่อน้องออม ฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ตำบักขามน้อย สู่พี่สู่น้องเบิ่งแก้แดด อีพีหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องร่ำรวยสู่ทุกคน อีพีหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องติดตามรับชมพ่อน้องออมตลอดมาครับผมอีพีหน้าเจอกันใหม่ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงทุกคนปังๆครับสวัสดีครับ